เป็นที่จับตามองจริงๆค่ะพี่น้องขาสำหรับคู่จิ้นมาแรงนะ
ค่ะ
SP แพรวพราวแสงทองกับน้องซันวงศธรไม่ว่าจะพูดอะไร จะพิมพ์อะไรหรือว่าการกระทำไหนๆการกระทำใดๆนะคะพี่น้องคะก็มักจะถูกโยง
ใช่
ถูกแซะ
ใช่
ตีความหมายไปต่างๆ นานา เพราะได้มีนะคะพี่น้องคะ FC แฟนคลับแฟนหมอลำหรือว่าชาวเน็ต
อืม
ตีความหมายคำพูดของพระเอกซันหรือว่าหนุ่มซันอ่ะพี่น้องคะ
อืม ตอนนี้เกิดดราม่า
ยังไงสกุ๊ก
ประเด็นดราม่าสำคัญหลักๆก็คือ โยงไปถึงน้องซันเลยหลักๆ
อืมอืม
ทำไมเหรอ ก็จะมีการแสดงบนเวที หมายถึงว่าการพูดบนเวทีมีพิธีกรมีอะไรของเขานั่นแหละ
อืม
ในงานวันที่ ที่ปอ
อ่า
กุ้งเผา ปอกุ้งเผาอะ
ล่าสุด
ราชบูรณะ
ล่าสุดนี่คือโดนอีกแล้ว
ใช่ล่าสุดนี้ก็คือโดนอีกแล้วก็คือเขา
โดนอีกแล้ว สำหรับงานแสดงวันที่
ใช่ วันที่ 23
ผ่านมา
ที่ผ่านมา ไม่ใช่ของเมื่อคืนนะคะ
อืม
วันที่ 23 ที่ผ่านมา เราก็เห็นในโซเชียลเนาะ
อืม
เขาเอาไปลงใน TikTok ใน Reels ใน Facebook ใน YouTube เอาไปลง แล้วพยายามบอกว่า น้องซันน่ะ พยายามพูดแซะอดีต
อ
สามีขอืงแพรวพราว
มค่ะอืม
แซะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือเปล่า
อืม
การที่คุณพูดบนเวทีแบบนั้นมันมีคำว่าผู้ใหญ่บ้านไง เขาก็เลยบอกว่า
อืม
ตอนแรกน่ะ ไอคนนี้น่ะ เปิดให้ดูดีกว่า
อืม
เปิดให้ฟังเลยดีกว่า เนี่ยว่าคนนี้เป็นใครทำไมถึงพูดอย่างนี้ นี่มันเป็นการ
อืม
นี่ค่ะพี่น้อง เขาดราม่า
อืม
นี่คนนี้
อืม
พอเห็นไหม
อืม
กับน้องซันนะคะ
อืมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะเขาก็ได้พูดบนเวทีว่า
อืม
ถ้าคุณไม่ได้ทำอาชีพลิเก หรือไม่ได้เป็นนักร้องนักแสดง
อืม
ถ้าคุณหาเหมือนว่าหาอาชีพเองยังบ่ได้แต่ว่าอย่าไปเป็นเด้ออาชีพนี้บ้านนี้คนนี้เขาก็เรียกว่าอย่าไปทำอาชีพผู้ใหญ่บ้าน เขาไม่ขยายความเด้บ้านนี้
อืม อืม
อาชีพผู้ใหญ่บ้านเป็นจังไดยังสิแหม
อืม
แล้ว ล่าสุดน้องคนนี้ก็เลยออกมาอธิบายให้ฟังว่าบ่ได้บุหรี่อาชีพนี้
อืม เพราะน้องโดนกระแสแม่นบ่
แล้วคน ใช่น้องโดนกระแสโดนดราม่าโดนด่าโดนอะไรตามด่าไงว่าคนนี้คือใครอ่ะ
อืม
ทำไมออกมาพูดแบบเนี้ยทำไมแบบหรือว่าก่อนสคริปต์ตอนนั้นน่ะแพรวพราวไม่ได้ดูหรอก่อนจะพูดอะไรกันหรืออะไรหรือเรียวๆหรือสดๆเลยแต่ว่าส่วนมากเขาก็จะเป็นการเตรียมของเขามาเองสดๆบนเวทีแม่นบอสคริปต์
แบบนี้อืม อืม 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 อืมสคริปต์ก่อนขึ้นเวที
ใช่สคริปต์ใครสคริปต์มันอยู่แล้วว่าใครจะขึ้นมาตอนนี้ใครจะขึ้นมาตอนนี้เขาก็ไม่ได้ดูสคริปต์ของทุกคนนะหมายถึงว่าแล้วแต่งานไง
อืม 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 ใช่อืม
แล้วทีนี้คนนี้เขาเลยขึ้นมาพูดกับน้องซัน
อืม
มันก็เลยเป็นประเด็นว่าพยายามแซะอดีตสามีแพรวพราวหรือเปล่าพูดมากพูดืเยอะอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันก็เลยเป็นประเด็นดราม่ามาเอาไปฟังดีกว่าว่าเขาพูดยังไงเด้อพี่น้อง
อืม อ ม อืม อืมอ่ะพี่น้องคะมาฟังดูว่าบุคคลท่านนี้เราบอกแนวใด
เหมาะสมกันไหมฮะ
อืม
ต้องให้ดูโฟกัสอย่างเงี้ย
ผมอยากพูดอย่างหนึ่งจากใจ มากๆผมขอสักนิดหนึ่ง
อืม
น้องผมคนนี้เนี่ยตอนเนี้ย
อืม
หาเลี้ยงครอบครัวดูแลทุกๆคน
อืม
มีกำลังใจที่ดี
อืม
วันหนึ่งเนี่ยเติบโตไปสมมุติว่าไม่ได้เป็นลิเกแล้วไม่ได้เป็นนักร้องแล้ว น้องผมทำหน้าที่ ทำทุกอาชีพได้ แต่มีอาชีพหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าอย่าไปทำเลยสันเอ้ย มันไม่ work มันไม่ดี อาชีพอะไรรู้ไหม ผู้ใหญ่บ้านครับผม
นี่
อื
ตรงนี้ไง ตรงนี้ไงมันก็เลยเป็นประเด็นดราม่า
ม อืมคำว่าผู้ใหญ่บ้าน
อย่า คำว่าผู้ใหญ่บ้านเขาก็เลยคิดว่าดราม่าก็เลยไปโดนน้องซัน
อืม อ
เอืว่าพยายามแซะพูดกับเพื่อนคนนี้หรือเปล่าพยายามแซะอดีตสามีแพรวพราวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือเปล่า
ม อืม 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 อืม
ทางแฟนคลับก็เลยไม่ยอมไม่ทนก็เลยเขาก็เลยออกมาคอมเมนต์ว่าเล่นอันอื่นได้ไหมทำไมต้องมาเล่นตรงนี้มุกนี้เพราะยังมีประเด็นกันอยู่
อื ม มุกนี้ อืม อ
ประเด็นืร้อนๆกันอยู่เห็นไหมน่ะประเด็นร้อนๆก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะไปยโสธร
ม อืมอืม อืมเรื่องบ้าน
แล้ว แล้วมีฝั่งนู้นแล้วมี คนโพสต์ว่าไม่ move on อะไรหรือเปล่าทัวร์ก็เลยไปลงผู้จัดการแพรวพราวอีกไง
อืม อืม
แล้วทีนี้ก็บางคนก็บอกว่าแพรวพราวห้ามไม่ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปบ้าน
อืมอืม
มันก็เลยแบบกำลังมีประเด็นกันอยู่เขาก็เลยจับตามาที่แพรวพราวกับน้องซันไม่ว่าจะพูดอะไรจะทำอะไร
อืม อืม อืม
ก็เลยเป็นประเด็นดราม่า
อืม
แล้วน้องคนนี้ก็เลยออกมานี่ไง
อืม
ออกมาไลฟ์สดอยู่ในตอของเขา
อืมคือมุกนี้พี่น้องขามุกน้องตบด้วยคำว่าผู้ใหญ่บ้านเนาะและหลายคนก็ทราบกันดีว่าบอสบิ๊กเนี่ย
อืม อืม
ก่อนที่จะมาเป็นบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกนะคะคือเขาทำสื่อโซเชียลโดยใช้นามว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลน
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะว่าเขาอยู่ฟินแลนด์สมัยเด็กกี้แล้วแฟนคลับก็เลยตั้งคำถามว่าคุณบอกไม่ได้ดูถูกอาชีพผู้ใหญ่บ้าน
ด์อืม อืม อืม
คุณแค่พูด entertain FC หน้าเวทีและกลุ่มปิดงั้นก็หมายถึงว่าคุณแซะถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อดีตสามีของแพรวพราวหรือเปล่า
อืม
ตอบคำถามประเด็นนี้ด้วยนะ
อืม
คุณเพื่อนพระเอกลิเกซันวงศธร
อืม
คุณมีเจตนาแซะอดีตสามีแพรวพราวไหมนี่ก็คือคำถามของแฟนคลับชาวเน็ต
อืม ชาวเน็ตใช่จี้ถามน้องคนนี้เลยพูดแบบนี้
จี้ถาม
อืม
น้องคนนี้ก็คือน้องก๊อต สุทธิรักษ์นี่น้องก็เลยออกมา
อืม ชี้แจง
ชี้แจงใน TikTok ของตัวเองนี่ค่ะพี่น้อง
อ่าโอเคมาฟังทางด้านน้องชี้แจงค่ะ
นะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยฮะทั้งคนที่รู้และก็คนที่ไม่รู้ทั้งคนที่รอ
แล้วก็ หลบข้างหลัง
อืม
คำตอบ
ไม่ให้แม่โฟกัส
หรือว่ารอการอธิบายจากผมอยู่นะ
อืม
อืม
ผมจะมาเคลียร์ประเด็นของผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ผมเข้าเรื่องเลยนะ
อืม
ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย มองถึง เจตนา
อืม
ณวันนั้นณคอนเสิร์ตวันนั้นที่ผมออกมาพูดช้าเนี่ยไม่ได้จะกวนตีนหรือว่าไม่ได้จะนิ่งหรือว่าไม่ได้จะอะไรคือผมอยากจะดูว่าหน้าตอนนี้คนเอาผมไปตีความยังไงผมจะได้มาสรุปทีเดียว
อืม
โอเคไหมทุกคนต้องไปต่อ
ค่ะ
เจตนาผมณวันนั้นคือผมเล่นมุกผมแซว
อืม
ผมพูด คนดูคิดตามคนดูเก็ตกองตบปั้ง ถ้าเขาว่าผมทำเจตนาผมเล่นมุกเท่ากับมุกนั้นมันสำเร็จมุกนั้นคนดูเก็ต เท่ากับว่ามันสำเร็จแล้ว
อืม
เจตนาผมแค่นั้นเจตนาผมแค่แซว แต่มีพี่ๆหลายๆท่าน ก็เอาผมไปตีความว่าผมไปดูถูกอาชีพผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าณวันนั้นคือ ผมเล่นกับน้องไว้ซันเอ้ย ทำได้ทุกอย่างเลยนะตอนนี้เนี่ยเป็นลิเกใช่ไหมเป็นนักร้องใช่ไหมต่อไปเนี่ยตอนนี้มีกำลังใจที่ดีต่อไปเลิกเป็นลิเกเลิกเป็นนักร้อง ทำได้ทุกอาชีพเลยนะ ยกเว้นอาชีพหนึ่งมึงไม่เหมาะหรอกมันไม่ดีไม่
อืม
work
อืม
คืออาชีพผู้ใหญ่บ้าน เจตนาผม แค่แซว
อืม
โอเคไหมแค่แซว คือผมไม่ได้ หมายถึงว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ดีผมจะไปดูถูกผู้ใหญ่บ้านทำไมลุงผม ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สุทธิชัยยาสุราษฎร์ธานี ลุงผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
อืม
ทีนี้ปุ๊บผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมองถึงเจตนาณวันนั้นคือผมเล่นมุก
อืม พอบอก
แต่ถ้าใครเอามุกที่ผมเล่นเนี่ยไปตีความว่าเอ้ย มันไปดูถูกอาชีพผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าผมขอโทษนะผมขอโทษ
อืม
ดีเหมือนกันที่มันเป็นดราม่าอย่างนี้หรือว่ามันมีกระแส reaction กลับมาอย่างนี้มันจะได้ทำให้ผมเนี่ยกลับมาคิดดูว่าโอเคต่อไปเนี่ยเราจะได้เอาเคสตรงเนี้ยไปเป็นกรณีศึกษาว่าโอเคคำพูดเรายังไม่อย่างนั้นคำพูดเรายังไม่อย่างนี้โอเค แน่นอนว่าคำพูดผมหรือว่าการเล่นมุกตลกหรือการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันเหมือนการสาดสีหรือว่าการวาดรูปลงในกระดาษหรือการทำน้ำพริกสักถ้วยหนึ่ง
อาฟังแค่นั้นดีกว่า
อืม อืม
เขาก็ขอโทษออกมาขอโทษยอมรับผิดในการกระทำของตัวเองแล้วเขาก็
อืม
พูดนั่นแหละว่ามันเหมือนการเป็นบทเรียนเนาะบทเรียนก็คือเวลาจะเอาไปพูดบนเวทีให้คนเห็นให้คนอะไรไลฟ์สดกลุ่มปิดทางบ้านเห็นอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อืม
ก็ต้องระวังระมัดระวังมากกว่าเดิมเนาะ
ใช่ แต่ก็ยืนยันว่าเป็นไม่ได้มีเจตนาว่าจะแซะใครแต่ก็คือเป็นการตบมุกกันบนเวทีธรรมดาแต่ยังไงก็
อืม เป็น ยืนยัน ใช่ ตบมุก ค่ะ
คืออนาคตอะค่ะ บุคคลท่านนี้เขาก็คงจะระวังคำพูด
ระวัง
เพราะ
ใช่
คือเรื่องของเรื่องมันก็มีประเด็นอยู่เนาะสาวกุ๊กจะพูดอะไรมันก็ถูกโยงอะเพราะเราถูกจับตามอง
ใช่ ใช่แต่ดีที่ใช่ แต่ดีที่น้องอะออกมายอมรับ
รับแล้วก็ขอโทษ
ว่าคนคนนี้ ออกมายอมรับแล้วก็ขอโทษ นี่แหละค่ะพี่น้อง คันเฮ็ดผิดก็ต้องยอมรับเนาะว่า
อืม
คันบ่ถูกกับ หลายคนหรือคนบางคนหรืออะไรก็ตาม ถ้ามันเป็นประเด็นอยู่ก็ดีแล้วที่ออกมายอมรับผิด ยอมรับขอโทษกับการกระทำนี้ นี่แหละค่ะพี่น้อง
อืม
เราก็หยิบยกตัวอย่างประเด็นดราม่า
อืม
ว่าคนดราม่าเรื่องอิหยัง
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ดราม่าน่ะมันมีทุกมื้อของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับ
จริง
แพรวพราวเนาะ
ใช่ค่ะพี่น้องค่ะอ่ะ
นี่แหละ
ยังไงก็
อืม
รู้จักผิดผิดรู้จักออกมาขอโทษ
อืม
เราก็พร้อมจะให้อภัยนะคะพี่น้องค่ะอ่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ
ใช่ อภัย แม่น อืม
สาวไอกับสาวกูก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ